สวยไหมคะหน้าดอกบัวเนี่ยโอ้โหถ้าจะไม่นะคะเพราะว่าเขาเล่นถีบดอกบัวมาเลยจังหวะนี้จับยามเป้เข้าเจดีแต่ไม่ได้โอ้โหสาดมาลาตีล็อกหลบดิจิตอลเวอร์คิดจะสาดน้ำมนต์ใส่หน้าลาตีคิดดีๆนะคะนายามลาตีอุตส่าห์แต่งหน้ามาตั้งนานอรุณสวัสดิ์สวัสดีจากน้องราตรีคนงามวันนี้ราตรีจะพาพี่ๆใส่ชุดไทยใจงามไปเข้าวัดซัดผู้มาเยือนกันค่ะ ราตรีเนี่ยมีทั้งชุด feel สุโขทัยและรัตนโกสินทร์กันเลยนะคะจะเป็นแบบไหนก็สวยจนเลือกไม่ถูกเลยก็เลยจัดไปเลยทั้งสองชุดค่ะงั้นเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าชุดไหนราตรีจะใส่แล้วสวยออร่ามากกว่ากันพี่ๆก็อย่าลืมเม้นต์กันนะคะว่าราตรีใส่ชุดไหนแล้วสวยมากกว่ากันน่ะ คุณควีนคะแต่ให้ skin ดอกบัวไปก่อนเลยนะคะราตรีกุหลาบยังไม่พร้อมเลยอะค่ะขออนุญาตเติมรองพื้นเพิ่มก่อนหน้ากุหลาบยังไม่ฉ่ำเลยอะค่ะโอ้โหกุหลาบถ้าเธอเติมมากกว่านี้เนี่ยมันจะฉาบแล้วนะจ๊ะมันจะไม่ฉ่ำโอ้ยขออีกหน่อยละกันนะคะคุณควีนเพื่อความมั่นใจน่ะ กุหลาบยังไงก็รีบฉาบเอ้ยรีบเติมรองพื้นแล้วก็รีบตามมาแล้วกันนะก็นั่นแหละฮะทุกคนทั้งสอง skin ก็มีชื่อเป็นดอกไม้ทั้งคู่เลยเนาะไปเราไปดูกันเลยดีกว่าป่านนี้ราตรีดอกบัวคงรอที่วัดนานแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปวัดร้างนะคะทุกคนระหว่างที่ดอกกุหลาบกำลังแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวดอกบัวพาทัวร์และนัวผู้มาเยือนเองนะคะ รอนานขนาดนี้นึกว่ามีคนหลุดซะแล้วนะเนี่ยโอ้โหรอนานจนเรามาแกคิดเอานี่พังไปก่อน ตึง แล้วก็ตรงนี้ด้วยอ่ะขอทกไง แล้วยังไงตกโอ๊ยตรงนั้นมีใครน่ะใครอยู่ข้างบนเอ่ยแต่เรายังไม่สนนะฮะเราขอพังก่อนอ่ะพังให้หมดเฮ้ยอะไรมันดังสองรอบเลยนะ เอ๊ยยังไงสิเอ้ยตรงนั้นเดี๋ยวก่อนนี่พา ลืมไปบีบคอยังไม่มาโอ๊ยแต่พังตรงนี้ก่อนเฮ้ยเขาไม่มาเปิดประตูเหรอนิพาถ้าไม่เปิดแล้วก็พี่ขอเลยละกันนะอุ้ยตรงนี้ดังอีกแล้ว อะไรมันแจ้งเตือนนักหนีนักหนามีใครปะเนี่ยเอ้าโอ้มีคนมุด โอ้มีคนมุดไปแล้วโอ๊ย ยังไงสิมันดังจังเลยอะทุกคนดังแล้วแบบมันไม่มีคนอะทุกคนงงปะ อะไรอะไม่ได้มีใครโปใช่ไหมคะเนี่ย แต่จังหวะนี้ดอกบัวขอวางหุ่นไปก่อนค่ะนี่วางไปเลยฮะทุกคนตรงแบบจุดโดดอะไรใดๆนี่ขวางบันไดได้ก็ขวางไป ตรงนั้นมีคนตั้งพิธีแล้วเหรออุ๊ยมีคนอยู่ในนั้นจริงๆด้วยอันนี้หวังว่าจะเจอโอ้โหได้ยินเสียงนำมาก่อนตัวเลยไอชามานี่ค่ะ VTuber สาวไอชา ดอกบัวขออนุญาตนวดคอบ่าไหล่ให้นะคะเอ้าไม่พอใจคือแบบไม่พอใจก็ไม่เห็นต้องถีบกันขนาดนั้นมานี่ดักรอแล้วค่ะดอกบัวมารอข้างล่างแล้วเนาะวางหุ่นไว้ตรงจุดโดดเนี่ยคือเลิศมากเลยนะคะทุกคนไม่ต้องสตันใดๆอ่ะไอชาแกจะไปไหนล่ะนี่ปิดยันฉันก็มีหุ่นจ้าหนู โอ้โหแต่ stamina ฉันน้อยมากแกอย่าวิ่งหนีฉันนะ วิ่งกลับมาแบบนี้แหละดีแล้วมาเดี๋ยวนวดคอให้นะคะปวดไหมคะโอ้โหไม่ปวดก็บอกกันดีๆค่ะ ไม่เห็นต้องรุนแรงกันขนาดนี้เลยนะคะเอาล่ะไอชาทีสุดท้ายนี่เน่ โดนไปเลยลำให้ดูหน่อยนะคะลำสวยมากเก่งมากขอบใจอุ๊ยทุกคนเข็ม2อันเลยเหรอใน map อะเข็มแบบเข็มเกิดเองอะงงมากเลยใน map 2อันเลยแรงมาก อะแต่วางตรงจุดโดดไปก่อนฮะวางทับน้ำวิ่งมันด้วยเขาจะได้หยิบยากๆนะคะมา แถวนี้มีใครไหมนะอุ๊ยนั่นใครน่ะยูริ skin ไทยแต่ว่าทำไมแต่เอานิพาดีกว่าค่ะมานี่น้องนิพาสวดไวดีนักใช่ไหมที่เราเจอกันต้นเกมเอาแล้วทำไมหนูไม่กดล่ะลูก AD กด A โอ้ยหน้าขาวไปแล้วนิพาอย่าคิดว่าจะหนีพี่พ้นนะคะเพราะถึงหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกนะจ๊ะน้องนิพามาลำให้พี่ดูซะดีๆนี่แน่ ปิดประตูคิดว่าจะเอาพี่อยู่เหรอจ๊ะหนูมาพี่มีหุ่นยังไงล่ะ วางมันไปฮะวางไปเรื่อยๆนิพาขอนวดหน่อยเฮ้ยแล้วทำไมนวดท่านั้นล่ะลาตี โอ้ยท่านวดเธอนี่แปลกขึ้นทุกวันอะรำให้พี่ดอกบัวดูหน่อยนะจ๊ะ ไปเลยน้องนิพา ลำสวยดีเหมือนกันนะแต่ละคน เมื่อกี้เห็นแวบๆนะแถวนี้ใครเอ่ยโอ้โหนิพาอีกคนไม่เห็นเลยจริงๆนี่เนี่ยไปหนึ่งทีเจ้าเด็กดื้อจะ แปะยันแบบนี้เพื่ออะไรลูกเพื่ออะไร ยังไงไปทางนั้นก็มีหุ่นพี่รออยู่นะจ๊ะแต่ว่าไม่ต้องมาขอนวดอีกคนนี่เข้าเจดีไปเลยลูกเข้าไปเลยในโกดนี้อุ้ยมันไม่ยอมเข้าดีๆนางเด็กตัวดีนี่ พอเท่าไกยังไงล่ะ โอ้ตบไม่โดน อีกนิดอีกนิดนึงโอ้โห stamina ก็หมดแล้วแต่ดีนะเขาวิ่งกลับมาหาเรางงมากเลยเวลา stamina หมดทีไรคนวิ่งกลับมาหาทุกทีอ่ะอุ๊ยแล้วก็ไอ้ชาอยู่นั่นแต่ว่าเรายังไม่สนนะฮะขอนิพาก่อนมันหายไปไหนแหละนางตัวดีนี่เนี่ยซ่อนเหรอฮะซ่อนเก่งดักเลยอ้าวอ้าวหายเอี่ยวอ้าวอ๋ออยู่นี่นี่เอา ลาตีท่านวดเธอแปลกขึ้นทุกวันเลยนะเมื่อกี้คือน้องนิพากระโดดขึ้นไปทำไมก่อนลูกโอ้ยมายูริ skin ไทยจะมาถ่ายรูปใครคะถ่ายรูปดอกบัวเหรอดอกบัวสวยละสิ เนื่องจากพี่ยูริถ่ายรูปให้ดอกบัวฟรีดอกบัวก็จะนวดให้พี่ฟรีเหมือนกันมาค่ะพี่ยูริตกลงไปสิตกลงไปเลยหรือจะเข้าโกดเข้าเจดีไหมคะยังไงตกลงสักทีเอ้าเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมไม่ตกลงไป กว่าจะตกได้นะคะพี่ตกลงแปลว่าโอเคโอเคแปลว่าตกลงอ่ะนี่ฉันวางหุ่นไว้รอหมดแล้วจ้านี่ตรงนี้เข็มจำได้โอ้โห ถ่ายใกล้ไปไหมคะแต่ไม่ติดได้ไงงงไปยังไงสิแต่วางทับเข็มก่อนได้ไหม ห่วงเข็มอันนี้ ไม่อยากให้ใช้ไปไหนแล้ว ฮะนางยูริแต่ว่า เอาคนอื่นก่อนก็ได้ฮะให้เขาเจ็บไปก่อนอุ๊ยเดี๋ยวก่อนได้ยินเสียงไอชานั่นไงตรงนั้นเจอตัวแล้วอ้าวแล้วหยิบวิญญาณน้องนิพามาด้วยเหรอคะมานี่เลยค่ะไอชา VTuber สาวสวยไหมคะหน้าดอกบัวเนี่ยโอ้โหถ้าจะไม่นะคะเพราะว่าเขาเล่นถีบดอกบัวมาเลยถีบดอกบัวเหรอคะนี่ขอจี้เอวหน่อยจี้เอวเฉยๆนะคะอุ๊ยอยู่ดีๆก็ล้มไปเฉยๆเลยนะคะคือเมื่อกี้แค่จี้เอวพี่ไอชาแล้วเขาก็ล้มไปเองเฉยๆเลยสงสัยเขาจะแบบหมดแรงนะคะหัวเราะจนหมดแรงไปดีกว่าเอายาตรงนี้เอาโอเคยังอยู่นึกว่าไม่อยู่แล้วแถมมีทู่เพิ่มอะแต่ตรงนั้นใครเอ่ยยูริเห็นนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยมาเล่นกับไอชาหรือเปล่า อะไม่มีแต่ว่าอยู่ข้างล่างมีนะฮะเสียงน้องนิพาไหนลงไปสิอยู่ตรงนั้นใช่ไหม โอ้ยยากจังยากจังให้พี่ช่วย โหให้พี่ช่วยนวดไหมจะนวดลมไปแล้วหนึ่งทีนิพามาให้พี่จับตัวซะดีๆนะจ๊ะหนูน้อยมานี่เดินมาหาพี่แบบอย่างนี้แหละน่ารักมากลูกโอ้ยสายสิญจน์ใครมาพันไว้คะเนี่ย มาให้พี่จับซะดีๆน้องนิพาฮิตสุดท้ายมาค่ะเดี๋ยวพี่นวดคอให้นะอ่ะหักเอ้ยนวดนวดค่ะนวดนวดหักอะไรไม่มีค่ะ ไหนยูริอ้าวเดี๋ยวก่อนผู้มาเยือนกำลังหนีลืมไปเลยว่าน้องนิพาแบบถ้าเขาขิดก็คือยูริก็คือไปออกประตูได้เลยนะฮะเย่แล้วแล้วยูริหน้าใส แปะยันมาหนึ่งทีผีตามไม่ทันเลยหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย stamina ฉันก็จะหมดนะทางนี้เปล่าเอาไม่ใช่เอาแล้วหายไปไหนแล้วอะเลี้ยวทางนี้หรอเฮ้ยทำไมมันหายไปไวจังเลยอะหรือกลับทางเดิมเอาก็ไม่มีนี่เอาแล้วไงปาฏิหาริย์คนหายได้ราตรีเธอไม่ใช่คนเดียวแล้วนะที่หายตัวได้เนี่ยยูริก็หายตัวได้ค่ะกินน้ำวิ่งแล้ววิ่งหนีไปเลย เรามาอุ้ยเขากำลังออกประตู กำลังออกประตูอย่างนั้นหรอให้ไปส่งไหมคะยังไงสิโอ้โหแล้วคือนั่งรอแบบนี้เลยย่อๆด้วยความคนไทยชุดไทยอะเนาะนี่แน่นิสัยอย่างนี้ปิดประตูก่อนค่ะถ้าจะออกได้ก็ลำบากหน่อยละนะมาดักไว้เลย ขอตีสะสมหน่อยเถอะอยากจะมีการมาถ่ายรูปฉันอีกโอ้โหข้าวสารเสกบอกแล้วใช่ไหมคะราตรีไม่ชอบข้าวสารเสกราตรีชอบข้าวเหนียว นี่แน่ไม่ต้องเปิดอย่าได้ออกเลยแกโอ้ย เขาออกทันน่ะโอ้โหเมื่อกี้คือ50ประตูไว้ก็ไม่ได้50นะแต่นางก็ออกได้อยู่ดีแต่ไม่เป็นไรนะคะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวดอกบัวจะไปเรียกตัวกุหลาบมาแก้มือให้อีกทีป่านนี้จะแต่งหน้าเสร็จแล้วล่ะไปดูกันเลยฮะ มาแล้วค่ะทุกคนอยู่กับกุหลาบนะคะได้ข่าวว่าเมื่อกี้ดอกบัวเก็บสีไม่ได้งั้นหรอเดี๋ยวราตรีกุหลาบจะจัดการให้เองฮะมาเริ่มแรกก็ทำลายไปก่อน ตรงนี้ที่โดดด้วยวางไปค่ะ ตอนนี้ราตรีกุหลาบมั่นใจมากๆว่าจะต้องเก็บสีได้แน่ค่ะทุกคนเพราะราตรีกุหลาบแต่งหน้ามาสวยฉ่ำมากแต่ว่าตรงนั้นใครเอ่ย พี่ติมนี่เนี่ยเปิดกล่องไม่สนใจราตรีเลยนะคะแต่ว่าราตรีก็ไม่สนใจพี่ติมเหมือนกันค่ะราตรีสนประตูไม่เปิดกันใช่ไหม ไม่เปิดราตรีก็ขออนุญาตพังก่อนเลยนะคะ มาค่ะ กุหลาบก็ไม่เหลือให้เล่นเลยละกัน ไม่มีใครมาเปิดประตูจริงๆนะคะเนี่ยแต่ว่า มีเสียงดังเอะอะอะไรข้างบนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่จังหวะนี้กุหลาบขออนุญาตเป็นปวกแป๊บหนึ่งนะคะแทะไม้แทะประตูให้หมด เปลี่ยนจากอาชีพหมอนวดมาเป็นคนแทะประตูแล้วหนึ่งยังไงสิเขาไม่มาเปิดประตูกันเลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีใครตั้งพิธีด้วยเอ๊ะแต่ตรงนั้นเห็นใครแวบๆจะหนีไปไหนล่ะ อยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอ้โห เกือบไปแล้วเชียวนะยามรายมากเลยนะคะนะยามเป้มานี่เอาเจนโอ้โหตรงนี้ชุลมุนวุ่นวายมาค่ะยามเป้ปวดคอบ่าไหล่ไหมคะโอ้ยเดี๋ยวลาตีนวดให้ค่ะจะไปไหนล่ะเนี่ยไม่ให้นวดก็บอกกันดีๆแต่ตรงนี้ประตูมีสายสิญจน์นะเดี๋ยวแป๊บนะ อ้าวน้องนิพาตีพี่ไม่ได้หรอกค่ะพี่เปิดโล่พอดีค่ะยามเป้ จะหนีลาตีไปไหนล่ะคะ วิแต่เดี๋ยวนะยามเป้ใช้เข็มเหรอคะโอ้โหน่าเกลียดมากอี perk เนี้ยคือแบบจะเดินไปใช้ไปอย่างน้อยก็ช่วยให้มันฉีดนานกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้หรือยังไงฮะมันนี่เลยนะคะนายามบังอาจโอ้โหเดินสวนกันอย่างนี้เลยเหรอคะลาตีไม่ใช่เพื่อนนายามนะคะมานี่ให้ลาตีนวดซะดีๆคอของยามเป้น่ะลาตีขอนะมา นี่ไงจังหวะนี้จับยามเป้เข้าเจดีแต่ไม่ได้โอ้โหสาดมาลาตีล็อกหลบดิจิตอลเวอร์คิดจะสาดน้ำมนต์ใส่หน้าลาตีคิดดีๆนะคะนายามลาตีอุตส่าห์แต่งหน้ามาตั้งนานนายามจะทำแบบนี้กับลาตีไม่ได้ไปได้ไปไหนโอ้โหยังไม่พอนอกจากจะล้างหน้าลาตียังเอาข้าวสารเสกให้ลาตีโอ้โหกินอีกอีนายามคนนี้มานี่เข้าเจดีไปเลยชักจะหมั่นไส้แล้วนะคะไปอยู่ในเจดี นางยังไม่คิดอีกหรอ นางตีฉันไม่พักเลยนายามคนนี้ฉันจะไม่ยอมปล่อยไปโดยง่ายโอ้โหเข็มอีกอันฉันจะบ้าตายนั่นแล้วเสร็จไปเลยขอจี้เอวค่ะ จี้เอวจนเป็นลมล้มพับไปอีกคนมาเดี๋ยวเรากกไข่นะยามเลยค่ะไม่โอ้ยไม่ให้ใครมาหยิบไม่ง่ายแต่นางเจนมาตีฉันเลยอะลายมากนะคะนางนี่จะมาช่วยนายามใช่ไหมนั่นไงมันจะช่วยจริงๆดีนะวางหุ่นไว้แล้วจ้ะช่วยไม่ได้ง่ายๆหรอกนะโอ้โหนิพาก็จะเอาด้วยอะไรมันจะรักนายามกันขนาดนั้นมาวางใหม่ไม่ช่วยนี่เนี่ย family ต้องเจอหุ่นของราตรีนะคะช่วยไม่ได้แน่นอนต้องมาสวดกันก่อน1แมตช์มาแล้วตรงนั้นใครเจนนี่แน่ตีไปเลย2คนเลิศมากราตรีแล้วนิพายังจะกลับไปช่วยนายามอีกใช่ไหมฮะฮะอ้าวไม่ช่วยแล้วแกคิดว่าเข้าไปในโบสถ์มันจะช่วยแกได้เหรอไม่ช่วยเหมือนกันแต่มันหายวะโอเคงั้นเราพักก่อนเราตามหาคนอื่นก่อนก็ได้ ไหนเจนยังอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ออกมาเล่นกันหน่อยไหมจ๊ะสลัมสวยนะอ้าวแล้วตรงนี้สวดใหญ่เลยนะคะเพราะหนุ่มติมมาค่ะพี่ติมดูหน้าราตรีกุหลาบหน่อยไหมคะว่าสวยขนาดไหนเป็นไงคะหนูแต่งหน้ามาฉ่ำไหมคะไม่ฉ่ำตรงไหนพูดเอาปากกามาวงหน้าเกาหลีสุดหน้าขาวปากแดงเวอร์ แต่วางหุ่นไว้ก่อนนะคะเผื่อมีใครกลับมาสวด นั่นมันน้องนิพาเอาแล้วไง เห็นพี่เหรอจะน้องนิพาเห็นผีเหรอนี่เนี่ยผีอะไรจะสวยขนาดนี้หนูมาแอบมองพี่ทำไมฮะ ยังไงสิแอบมองคนสวยแอบมองคนสวยก็ต้องโดนนะจ๊ะ จะว่าไปนายามเกิดแล้วนะคะเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูเลยเฮ้ยแต่นั่นนายามมันอยู่ตรงนั้นไปเลยลาตีเอ้าแล้วมีเข็มอีกแล้วอีนายามโอ้โหใช้ไม่พักจริงๆมานี่ไปไหนสตันก็คือแบบว่าหิวไม่เสร็จใช่ไหมมาค่ะละโอ้ยอดนวดคอนายามนายามฮิตสุดท้ายขอละอย่าใช้ยาอย่าใช้ยา โอ้โหมันเยอะจริงๆนี่แน่จี้เอวอีกสักรอบนะคะสลบไปเลยครั้งนี้ไม่ต้องตื่นขึ้นมานะเอาละทีนี้นายามก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาละแล้วก็วางทับยาเอ้าวางไม่ได้อ่ะมีหุ่นข้างล่างใกล้เกินไปนะฮะมาไหนดูซิมีใครกลับมาสวดไม่มีเลยเหรอเอ้าแต่มีคนทำอะไรเสียงดังอยู่ตรงนู้นไหนขึ้นไปดูซิ ทีนี้อุ้ยมีคนสองคนเลยนี่ตรงนี้ติม ว่าแล้วใครมันพันสายสิญจน์จังเลยติมแกนี่เองเข้าเจดีไปเลยนะแกเห็นหน้าฉันไหมแกเห็นหน้าสวยๆของฉันไหม แกจะทำร้ายฉันได้ลงเหรอรู้ไหมว่าคนที่ทำร้ายฉันจะต้องโดนอะไรฮะตีเอานี่แน่โดนแบบนี้แหละค่ะน้องนิพาโดนไปก่อนเลยหนึ่งจะไปไหนแล้วจ้ะน้องนิพาไม่เล่นกับพี่ก่อน มาเลยค่ะลำให้พระประธานดูนะลูกนะ เป็นนางฟ้านางสวรรค์หนึ่ง อ่ะขอยัดกกไข่เอ้าไม่ได้มีหุ่นข้างล่างนะฮะใกล้กันเกินอ่ะแต่ขอมาวางให้เห็นชัดๆละกันเผื่อมีใครจะมาชุบนะ เราทำลายสายสิญจน์ตรงนี้ไปด้วย ส่วนนางติมมันไปไหนแล้วลงมาสวดต่อตรงนี้หรือเปล่าฮะ เอ้าไม่ใช่นี่เมียมันนางเจนนางเจนที่เล่นชู้ใช่ไหมมาเลยค่ะนางคนบาปขอญาตเลยนะคะขอญาตนวดค่ะ วางไว้ก่อนเอ๊ะอุ้ยนางตัวดีบังอาจมากนะแกที่บังอาจมาสาดน้ำมนต์ใส่เมคอัพฉันอะฮะเจอแน่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอเอานางติมนี้ก่อนนางมาเอาวิญญาณนิพาไปแล้วโอ้โหแต่ stamina เราหมดนะฮะ อ่ะแต่ยังมีหุ่นอยู่ตรงนี้เฮ้ยติมเดี๋ยวนะทำไมติมเหมือนวิ่งไม่มี stamina เลยอะไม่ใช่โปใช่ไหม ฮะนางโอ้โหอีเจนทั้งผัวทั้งเมียรำคาญมึงสองคนมากเลยคนนึงก็เหมือนโปคนนึงก็สาดน้ำมนต์ใส่เมคอัพฉันจังเลย อีติมโปใช่ไหมพูดโปใช่ไหมวางวิญญาณนิพาลงแล้วก้มลงกราบค่ะกราบฉันเดี๋ยวนี้นางติม มันไปไวมากทุกคนหนูว่าโปจริงนะเนี่ยทุกคนหนูว่ามันไม่ใช่อ่ะ stamina ตั้งแต่ข้างล่างสายสิญจน์ฉันต้องระวังอะไรแบบนี้อีกเหรอโอ้โหแล้วดูทุกคนไม่มี เหนื่อยจริงๆโอ้โห นี่ดีนะฉันมีหุ่นไม่ต้องตั้งกันแล้วแม่งเอ้ยตั้งไม่ไหวมาค่ะโอ้โหทุกคนคือมันเกินไปมากจริงๆอ่ะอันนี้โป โปแน่นอนมานี่เลยค่ะขอหยุมหน่อยแล้วประเด็นคือ วิญญาณนิพาไปไหนฮะลำไปเลยฉันมัวแต่จะเอาอีติมจนลืมวิญญาณนิพาไปเลยเนี่ยแต่เอานางนี่ก่อนแหละดีแล้วโปอย่าให้มันได้ผุดได้เกิดค่ะนี่ฟักไข่เป็นแม่ไก่ไปเลยหนึ่งห้ามใครมาหยิบนะคะนางเจนนางนิพา นิพาเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ยังไงสิเจนไปชุบอยู่ตรงไหนมาสวดที่เดิมหรือเปล่าอะแต่พังไปก่อนนะฮะ เขาไปชุบกันตรงไหนนะทุกคน วิญญาณนิพามันจะไปร่วงตรงไหนได้ประมาณตรงนี้ไหมเฮ้ยเจอแล้วมีคนทำลายหุ่นเราข้างล่างเดี๋ยวนะมันไปหยิบวิญญาณติมปะเร็วมากเจนอย่านะอย่านะอย่าไปชุบเอ้าแต่ไม่ใช่เจนนิพามาค่ะนิพานิพาหนูรู้ไหมลูกมันโปอย่าหยิบอย่าหยิบ อยากนั่นแหละค่ะปล่อยดีมากดีมากแต่พี่ก็จะไม่ปล่อยหนูเหมือนกันหรอกนะคะ แต่ว่ามันทำไมมันมีนางเจนไงนางเจนคอยจะช่วยสามีนางอยู่ ก็จะชุบจนได้เนาะจะเอาให้ได้ใช่ไหมฉันไม่ยอมหรอกนะ มาค่ะถ้ารักกันมากก็ไปอยู่ด้วยกันเลยนะเจนมานี่อยากไปอยู่กับติมไหมล่ะเดี๋ยวฉันช่วยได้นะขอแค่ได้นวดนิดหน่อยเท่านั้นเองเจนคอบ่าไหล่ ไม่เจ็บมากหรอกมาค่ะ นวดคอบ่าไหล่นะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเจดีเลยลูก จะได้ตามติม ทำไมล่ะทีนี้ไม่อยากไปอยู่กับติมแล้วหรอฮะโอเคเข้าโอ่งไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วออกมาแล้วยังไงสิ ไม่โดน stamina เราหมดอะนะฮะวิเจนขึ้นสนามมวยทำไมอยากต่อยกับฉันหรือไงแต่ฉันไม่ต่อยนะคะดิฉัน นวดเท่านั้นค่ะนวดเท่านั้นที่ knock everything มาค่ะขอยัดนวดเลยนะคะไปอยู่กับสามีคุณเลยค่ะแล้วทีนี้ติมมันตื่นขึ้นมาจริงแล้วว่าทุกคนได้แต่หวังว่าเขาจะไม่โชว์อภินิหารให้เราดูนะฮะอ่ะวิแต่อยู่ตรงนี้กันหรออยู่ตรงนี้ใช่ไหมนิพาอย่ามายุ่งอย่ามาอยู่นะจ๊ะอย่ามายุ่งเดี๋ยวจะโดนลูกหลง มาค่ะคุณติมเหลือแค่เราสองคนและยังไงสิโอ้แล้วมันหายเจ็บแล้วว่าคืองงมากเลยอย่าบอกนะตื่นมาหายเจ็บ ตื่นมาหายเจ็บแต่ตอนนี้ก็เจ็บไปอีกรอบแล้วกันนะจ๊ะนิพาพี่ไม่เอาหนูหรอกจ้ะลูกพี่จะจัดการโปก่อนป่าโปรู้จักไหมฮะโอ้โหแล้วตรงนี้คือหุ่นเราเยอะมากเราแบบเราสู้ได้ทุกคนเราสู้ไหวอยู่ถึงแม้เขาจะวิ่งแบบ no stamina ก็ตามนะฮะนึกว่า patch open beta 2มายังไงโอ้โหแล้วมันวนด้วยแล้วคือเราเพข้างวนนางตัวดีนี่วางเลยวนมาอีกทีเจอแน่นอนค่ะยังไงสิแล้วโปก็ต้องทำไมโปก็ต้องไม่ค่อยฉลาดนะสิคะลาตีจัดการมาเลยค่ะหนังพี่ติมเนี่ยเอาไปเลยค่ะจัดกระดูกไปหนึ่งทีก๊อก ป่าโปเป็นที่เรียบร้อยนะคะจังหวะนี้กุหลาบก็สามารถกลับมาเล่นปกติได้แล้วค่ะมาค่ะนิพา นิพาจ๋าจะชุบพี่เจนขึ้นมาทำไมมันเมียโปลูกมันเมียโป แต่พี่จะปล่อยหนูไปก็ไม่ได้ไม่โดนไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือดอกบัวเก็บสีไม่ได้ฮะ แบบราตรีกุหลาบก็เลยต้องมาจัดการแทนแต่นางมียันวะ นางมียันยังไงสีล่าจะหนีไปไหน อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอ้าวแล้วคือมุดเข้าไปก็เจอกันหน้าท่อสิจ้ะหนูลูกหนูลูกแล้วหนูรู้ไหมว่าพี่ข้ามตรงนี้ได้อะฮะรู้ไหมรู้ไหมไม่รู้โอเคเอ้าเจนแล้วหล่อนชุบได้ยังไงหล่อนชุบตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวต้องรีบไปจัดการเจนแล้วมาน้องนิพาลำไปก่อนลูกเดี๋ยวพี่จะไปจัดการเจนต่อ มาค่ะเจนยังหนีไปไม่ไกลใช่ไหมฮะไปไหนแล้วนะ แล้วประตูก็คือเปิดแล้วด้วยเอาไงสิเอาไงสิแล้วคือฉันแบบต้องมาเล่นแบบวัดประตูอย่างนี้ตลอดเลยฉันงงมากเลยแต่เจนอยู่ไหนเจนอยู่ไหนแล้วนะ หาตัวเจนไม่เจอแล้วว่า งั้นเอาเป็นเดี๋ยวตั้งนี่ตั้งหุ่นไว้ตรงหน้าประตูนะคะประตูก็ค่อนข้างใกล้กันเลยเนาะ แต่ตรงนั้นเป็นประตูใจดีด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดประตูใจดีกันดีกว่าค่ะนี่แล้วก็มาตั้งหุ่นไว้ด้วยสักนิดนึงหน้าประตูเลย ออกมาเล่นกันหน่อยได้ไหมจ๊ะฉันรำสวยนะ เจนไม่อยากดูหรอไม่อยากดูก็ต้องดูค่ะเพราะปิดประตูไปแล้วเนาะห้ามออกนะคะเจน เอ๊แต่เจนอยู่ไหนแล้วนะทุกคนว่าหนูว่าอยู่ข้างล่างนี่แหละนางยังไม่ขึ้นมาไม่เห็นเงาเลยนะฮะ นางเอ๊ะทุกคนผัวขาช่วยเจนด้วยนางอยู่นี่ยังไงล่ะผัวขาช่วยเจนด้วยแกจะเรียกผัวโปมาให้ช่วยอะนะ ไม่ต้องเรียกมันมาช่วยเดี๋ยวฉันช่วยส่งแกไปหามันเองเจนมาให้นวดซะดีๆโอ้ยมันไม่ใช่ skill มาค่ะขอยัดจี้เอวนะคะขำๆเนาะสลบไปอีกหนึ่งคนแล้วเย้ และราตรีก็เก็บ4ได้นะคะกุหลาบทำได้แล้วนะคะดอกบัวไม่ต้องห่วงนะมาลำตัดลำเต้ยลำโชว์พระประธานไปหนึ่งทีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยกับคลิปนี้ราตรีเนี่ยสวยแม้ทั้งสอง skin เลยใครชอบ skin ไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะและนอกจากนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่เจอกันอีกยังไงล่ะและถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะแชร์ไปให้เขารู้ว่า skin ไทยของราตรีเนี่ยสวยแค่ไหน ยังไงวันนี้ควีนและราตรีกุหลาบและดอกบัวขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ